สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 9 คำเหล่านั้นก็ตรงหมดสำหรับผู้ที่เข้าใจ และถูกต้องสำหรับผู้ที่พบความรู้คำเหล่านั้นหมายถึงคำแนะนำจากปัญญาเนี่ยจะเป็นคำแนะนำที่ดี ซึ่งจะเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับบางคนคำแนะนำที่ดีจากปัญญา แล้วก็คำแนะนำที่ดีจากพระคำของพระเจ้า ไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้าใจและผู้ที่พบความรู้ ก็คือคนเหล่านั้นที่ถ่อมใจลงยอมรับและทำตามคำแนะนำแห่งปัญญา พูดอีกอย่างก็คือว่าคนที่ถ่อมใจยอมรับและทำตามพระคำของพระเจ้า คนเหล่านี้จะพบกับสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่เที่ยงตรง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นว่าคำแนะนำจากปัญญาเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ตรง ทางไม่ถูกมั่งไปทางเนี้ยมันด่าเรามาแล้วเราอวยพรมันกลับมันไม่ถูกมั่งมันก็ยิ่งได้ใจสิเงี้ยคือไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับคำแนะนำของปัญญา ซึ่งก็ไม่สำคัญ ขอให้เราเป็นคนเช่นนั้น คนที่เห็นด้วยกับคำแนะนำของปัญญา แล้วเราจะพบความเข้าใจและความรู้จากพระเจ้าคำเหล่านี้เป็นคำที่ถูกต้องและตรงสำหรับคนเหล่านั้นที่มีความเข้าใจและพบความรู้ของพระเจ้าโดยเหตุนี้ให้เราถ่อมใจลงรับคำแนะนำจากพระคำของพระเจ้าและทำตามแล้วเราจะพบกับปัญญาจากพระเจ้า